นี่คุณยายมี มะม่วง วันนั้นไปที่ห้างไปเจอ อ่าหกดอลลาร์ ใช่หกดอลลาร์ค่ะเนี่ยมะม่วงใหญ่ๆแล้วคุณยายก็มีข้าวเหนียวดำกินเมื่อคืนไม่หมดเนาะ อยากกินของหวาน ก็เลยเนี่ยมีกะทิ เดี๋ยวคุณยายจะมาปอกมะม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำง่ายๆเอา มะม่วง โอ้ไม่ใช่สิเอา เนี่ย เอาข้าวเหนียวเดี๋ยว เอาข้าวเหนียวใส่ เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็จะเทกะทิเดี๋ยวคุณยายจะเทกะทิ ใส่น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาล พอหน่อยๆลองทำดู อืม แล้วคุณยายก็ใส่กะทิ เข้าไป กะทิกล่อง ใส่นิดๆก่อน อืม แล้วเดี๋ยวคุณยายก็เอาเข้าไมโครเวฟ แล้วเราก็มาปอกมะม่วง อืม อืม มันใหญ่แท้ทุกคนดูสิ <laughs> ใหญ่มากเลย อืม เอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ โอ้งามด้วยนะ เนื้อสวยมากเลยค่ะทุกคน รู้สึกอยากกินของหวานมะม่วง อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง อืม เดี๋ยวเรามาหั่น ข้างในสวยไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ มะม่วงประเทศอะไรก็ไม่รู้คงไม่หวานเท่าไหร่หรอกมั้ง อืม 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 เดี๋ยวไปเอามะ ข้าว มาค่ะทุกคน เนี่ยคุณยายได้แล้วข้าวเหนียวดำกับมะม่วง เหลืออีกตั้งเยอะ เดี๋ยวนะ <laughs> เหลืออีกครึ่งหนึ่ง มะม่วงอย่างใหญ่เลยค่ะ เอาไว้กินเขาวันหน้า วันหลังอันนี้กินเนี่ยกินง่ายๆทำง่ายๆหิวก็ทำเลยเนี่ยเอาข้าวเหนียวมา ใส่กะทิ กินเลยไม่มีไอ ไม่มีถั่วเหลืองถั่วเหลืองคั่ว คุณยายโรยกะทิแต่ว่าคุณยายก็ใส่ เกลือไปด้วยให้ออกรส เค็ม เค็มหวาน เดี๋ยวกินดูก่อน อื้อหือ กะทิอร่อยดี หอม อืม แต่มะม่วง แล้วกินดูมะม่วงเปล่าก่อน อืม ก็หวานดีค่ะ คุณยายใส่น้ำตาลน้อยไป แต่เอามะม่วงหวานก็พอละ อืม อร่อยทุกคน ทำง่ายๆ ซื้อมะม่วงมาแล้ว มีข้าวเหนียวก็เทกะทิใส่ ใส่น้ำตาลลงไป ถ้ามีถั่วเหลืองคั่วใส่คงจะอร่อยนะเนี่ย แค่นี้ก็พอ หายอยากอยู่ พอได้กิน อืม ไม่ต้องมาทำข้าวเหนียวมูนให้ยุ่งยาก เพราะว่าทำแค่กินมื้อเดียว กิน จานเดียว ข้าวเหนียวที่เหลือนี่แหละ เอามาทำ ไม่ต้องมูน ข้าวเหนียวดำ อร่อย อืม รู้แล้ว ไม่หวานมาก ออกเค็มตัด อร่อย อ่า กะทิ กะทิของอร่อยดีนี่อร่อยจริงๆ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ <laughs> แต่ว่ามัน มันหอม สุดยอด ลูกสาวบอกให้ลด ให้ลดอาหารเย็นให้ลดหวาน วันนี้ วันแรก กินไอ้ มะม่วง นานๆได้กินที กินอยู่เมืองไทยครั้งหนึ่งน้องเขาซื้อให้กินตอนที่ก่อนจะบินน่ะ อร่อยกินอยู่กรุงเทพ ไม่เหมือนของเขาทำหรอก ของเขาทำมันครบเครื่องเนาะ ก็ได้มูล อือหือ แค่นี้ก็พอหายอยาก อืมอร่อยจริงๆ ลูกใหญ่มาก หกดอลลาร์ อืมหืม อยากทำกินอีกแต่ พอละ เดี๋ยวมะม่วงก็จะกิน จะใส่ตู้เย็นไว้กินไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวละ กินแค่มะม่วง อือหือ คุณยาย กินเล่นไม่เป็น ถ้ากินก็จริงจังกินให้อิ่มเลย อยากกินสตรอเบอรี่ยังไม่ได้ไปซื้อ เขาว่าที่ฟาร์มเขาไม่ให้กินไม่ให้เก็บไม่ให้ไม่ให้เก็บกินซื้อได้เก็บได้แต่ห้ามกินก็เลยไม่ไปเดี๋ยวไปซื้อที่ห้างมากินก็ได้ ปกติน่ะ เราไปเก็บเขาก็ให้กินให้อิ่มนะ ที่ฟาร์ม เราค่อยเก็บเอา มาจ่ายตังค์ตอนตอนนี้เขาไม่ให้แล้วน้องเขาบอกก็เลยไม่อยากไปเดี๋ยวไปซื้อที่ห้างมากินก็ได้ หอมกะทิ อืม เอ็ม ใส่กล่องเอาไว้กิน <coughs> อืม อิ่มแบบอร่อย แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ